พาทุกคนไปอัปเดตหน้าไซต์งานที่บริษัทโรงสีมิ่งมงคลเจริญธัญญาจำกัด จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ วันนี้ทีมงานเราได้ไปทำความสะอาด เคลียร์พื้นที่บริเวณภายในห้องควบคุมระบบไฟ จัดการติดตั้งนั่งร้าน เพื่อเคลียร์พื้นที่ด้านใต้หลังคาสำหรับเดินสายไฟค่ะ เรายังได้เตรียมโครงสำหรับติดตั้งอินเวอร์เตอร์เอาไว้เรียบร้อยแล้ว โดยจะรองรับอินเวอร์เตอร์ทั้งหมด 3 เครื่อง รวมถึงตู้อื่นๆด้วยเช่น ตู้ DC Combiner Data Logger และตู้ Protection Relay ค่ะ และเริ่มทำการเดินสายไฟเข้าตู้ ACS และ Protection Relay และทำการคล้อง CT ที่สายไฟเพื่อเป็นการวัดกระแส ก่อนจะโยงสายมาถึงตู้ MDB ของลูกค้า และภายในตู้ MDB ก็จะมี Busbar สำหรับรองรับไฟฟ้าแรงสูงด้วย เพราะเป็นตู้ควบคุมระบบไฟฟ้าหลักค่ะ ในส่วนของขั้นตอนต่อไปจะเป็นอะไร รอติดตามเราได้ที่ Irradiant Daily คลิปหน้า วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ